สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาดูโจทย์ โอ้ my god มือถือหล่นนะฮะ โอเคสวัสดีนะครับ เราจะมาดูโจทย์ที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นของการดิฟอนุพันธ์ มาดูเซฟเซ็กนะครับ โดยผมจะมีพจน์หน้าพจน์หลังนะครับ e ยกกำลัง สาม x กับ log สอง x บวกหนึ่งฐานห้านะครับ วิธีดิฟพจน์ยาวๆอันนี้เราต้องแยกพจน์นะครับ ก็คือพจน์หน้าคือ e กำลัง สาม x พจน์หนึ่ง log สอง x บวกหนึ่งฐานห้าอีกพจน์หนึ่งนะครับ สูตรก็คือหน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้า นี่คือสูตรที่เราต้องใช้นะครับ สูตรที่เราต้องใช้อีกสูตรหนึ่งก็คือสูตร อ่า ดี สิบสอง ดี สิบสอง ก็คือ log u ฐาน a เนี่ยเท่ากับหนึ่งส่วน u ln a นี่เราต้องใช้ ดี สิบสอง คู่ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องใช้อีกสูตรหนึ่งก็คือสูตร ดี สิบสี่ ดี สิบสี่ มีสูตรว่า e กำลัง u เท่ากับ e กำลัง u du by dx ให้ดิฟไส้มันนะครับ เพราะว่ากฎสิบสี่เนี่ย ln e มันจะเท่ากับหนึ่งนะครับ อืม เรามาเริ่มกันเลยนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะต้องลงมาบรรทัดนี้แล้วแหละ เซฟเซ็กเนี่ยเท่ากับ หน้าดิฟหลัง e กำลัง สาม x d by dx log สอง x บวกหนึ่งฐานห้านะครับ บวก log สอง x บวกหนึ่งฐานห้าดิฟหลัง หลังดิฟหน้า โอเค หลังดิฟหน้า e กำลัง สาม x นะครับ แล้วตรงนี้เป็น u นะครับ เราต้องดิฟ u ด้วย อย่าลืมดิฟไส้ด้วยนะครับ ผมเขียน u อย่างนี้ให้มันบรรทัดมันสั้นลงนะครับ ดิฟไส้มันด้วย จะได้ e กำลัง สาม x ข้างหน้าเขียนเหมือนเดิม ดิฟ log u ฐานห้าก็เป็นสูตรสิบสองนี้นะครับ ได้หนึ่งส่วน u ln a คูณหนึ่งส่วน u สอง x บวกหนึ่ง ln a ห้าจัดไป ดิฟ u สอง x ดิฟ สอง x ได้สอง ดิฟ หนึ่ง ได้ศูนย์ คูณสอง บวกนะครับ ล็อกยังเขียนเหมือนเดิม ล็อก สอง x บวกหนึ่ง อันนี้ก็คือหน้านะครับ ฐานห้า ดิฟหลังลงมาใส่คูณไว้ก่อนนะครับ สาม x ก็ใช้เป็นสูตร สิบสี่ นะครับ ไม่ต้องใส่ลอนละ เพราะเป็นลอน e เมื่อเป็นลอน e มันก็จะเป็น e กำลัง u เท่ากับ e กำลัง u ดิฟ u นะฮะ สาม x ก็คือได้สาม มันก็จะเป็น สาม e กำลัง สาม x แบบนี้ ตอนนี้เราก็จัดรูปให้สวยขึ้นนะครับ พจน์หน้า สอง คูณหนึ่ง ได้สอง สอง คูณ e กำลัง สาม x ได้ สอง e กำลัง สาม x ใส่เข้าไป สอง e กำลัง สาม x ส่วนด้วย สอง x บวกหนึ่ง ลอน ห้า บวกตรงนี้ใส่เข้าไปนะครับ ตัวหลังคูณกัน คูณกันไม่ได้ เอาตัวยกกำลังขึ้นมาก่อน สาม e กำลัง สาม x ล็อกนี่ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใส่วงเล็บแล้ว ก็เป็นล็อก สอง x บวกหนึ่ง ฐานห้า ตอบแล้วนะฮะ จบแล้ว โอเค อันนี้มันก็จะดิฟซับซ้อนขึ้นหน่อยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับรู้รับชมนะครับ มันเป็นจริงๆมันก็คือเหมือนเป็นศิลปะการจัดรูปตัวเลขให้มันสวยงามนะ เรื่องอนุพันธ์ผมว่ามันเป็นประมาณนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ